สวัสดีครับ อันนี้แผนที่ได้มาจากตอน ลูกเข้าไป orientation นะครับ ก็ เนี่ยผมอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็เดิน Queen's Park มาทาง Royal Ontario Museum แล้วก็บางคนเขาก็เลี้ยวขวาที่ Hoskins นะครับ แล้วก็มาเข้า แถวนี้ได้ เนี่ยนะครับเขาก็มาเข้าแถวนี้ได้ อันนี้เป็น Art and Science นะครับ คณะ Art and Science ขอโทษที ก็มาตรงนี้ได้เป็น Saint George Saint George ก็น่าจะเป็น เป็นขอโทษ <laughs> เป็นถนนหลักนะครับ Saint George เนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น Front Campus เป็น King Circle Convocation Hall นะครับ Varsity อันนี้เป็น Queen's Park สนาม Varsity เขาอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ศูนย์กีฬาเขาใหญ่โตมากนะครับเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ มันก็ขยายไปเรื่อย อันนี้เขาเรียก Saint George Saint George Campus นะครับ เขาก็จะมีโค้ดให้หมดเลย เพราะตึกมันเยอะมากเนี่ยดูครับ ทั้งหมดนี่เลยนะครับ อันนี้เขา create โดย จี ไอ เอส นะครับ ของ Geography นะครับ ภาควิชาภูมิศาสตร์นะครับ นี่ผมไปซื้อมา เหรียญเก้าสิบเก้า ครับ ปากกาด้ามนี้ก็เป็นที่ระลึกนะครับ ก็ หลักๆก็คือเส้นนี้ครับ ถนนเส้นนี้ Queen's Park Crest นะครับ West East ตรงนี้เป็น นี่ Provincial Legislature สภา เขาเรียกอะไร สภานิติบัญญัติของจังหวัดนะฮะ ก็คือสสอะนะครับ คือสภาผู้แทนของเขาอะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแคมปัสกลมๆนะ มีหลายๆตึก มี Convocation Hall นะครับ ที่รับปริญญา นี่ King George นี่ Saint George นะครับ Harbord Street แล้วก็มี Hobart Library นะครับ ถูกผิดก็ขออภัยนะครับ คือมันก็จะกระจายไปทั่ว ใน area ทั้งหมดเนี่ย ก็จะเรียก Saint George Campus นะครับ ก็ทำคลิปไว้แล้วก็ได้เป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ที่สนใจนะครับ แต่อันนี้ก็ถ้ามีข้อมูลที่ผิดพลาดเนี่ยต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า ก็เพิ่งมา จริงจังถนนถนนเนี่ยผมจำได้เขาเรียก เบลอหรือบรอนะฮะบรอ Street นะฮะ มันจะขวางไปอย่างนี้นะครับ Hoskin นะครับ Queens แล้วก็ Bay นะครับ Bay กับ บรอเนี่ยตรงนี้ก็เป็น Yorkville อันนี้จะแพงหน่อย Yorkville แถวนี้นะครับ ก็ตรงนี้ เป็น Tim Hortons ครับ ตรงนี้เป็น Tim Hortons นี่ Social Work ครับ ผมจำได้ Social Work กับอะไรอะ O I O I นี่อะไรวะ H I ดูนะฮะ ดูตามตัวย่อ F G H I J K L M N N O I R L R Study in Education ศึกษาศาสตร์นะครับ นี่ อันนี้ศึกษาศาสตร์ครับ แล้วก็เนี่ยจะมีตัวย่อนะครับ Medical นะครับ S S ก็เป็น Sydney Smith Hall นี่เป็น Art and Science นะครับ Student Common Trinity College นะครับเพราะมีชื่อ โอ้โห เยอะมาก Global Affair นะครับ เนี่ยตามนี้ครับ เยอะไปหมดเลย Law School ก็เป็น F นะครับ โอ้ เพียบ L W นี่ L W ก็มาดูตัวย่อ J K L W อ่า Faculty of Law ฮะ L W ใช่ไหมฮะ Faculty of Law ก็อยู่ตรงนี้ โค้งตรงนี้กับ Music E J นี่ Music ครับผมนะครับ โค้งเนี่ยเดินมาโค้งมานี่ เข้ามานี่ก็ได้ก็ผ่าน Hart House ตรงนี้ ลอดใต้นี่นิดนึงก็เข้ามา on campus ว่าจะเดินมาอย่างที่ผมเดินมา Medical Building นะฮะ แล้วก็มาตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าจะเดินไล่ลงมาสุดไกลที่สุดก็มา College Street ตรงนี้นะครับนะครับ ก็เนี่ยคือใจกลางของเขา อันนี้ก็คือแหล่งกีฬาของเขานะครับ อันนี้เป็น Queen's Park นะครับ แบ่งซ้ายแบ่งขวา อันนี้ East อันนี้ West ครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ